ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lifestyle แบบโสดๆครับวันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมือง ส่วนเราจะไปไหนกันนั้นเดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะไปไหนกันบ้างก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนตามไปเลยครับ ตอนนี้เราถึงเชียงรายแล้วครับ กำลังรอคุณลุง
เนี่ยใช่เลย2122พะเยา
วันนี้ลุงเคมีจะพาไปกินอาหารเช้าที่เชียงราย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินอะไร
และนี่คือร้านโอลาที่คุณลุงแนะนำครับเป็นร้านอาหารเช้าของเชียงราย ถ้าใครมาก็แวะเวียนมาที่นี่ได้ครับบรรยากาศภายในร้านก็เป็นกันเอง มีอาหารเช้าให้เลือกมากมายหลายอย่างครับผม
ร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยอะ ก็ตอนนี้เราอยู่วัดพระแก้วจำลอง อยู่ใครมาก็แวะมาสักการะท่านนิดนึงครับผมมาขอพรเสริมสิริมงคลกับตัวเรานะครับ ก็ลองมาดูครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องเสือเต้นนะครับบรรยากาศก็ ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ถือว่าบรรยากาศดีครับ มีฝน โปรยเล็กน้อยก็อย่างที่เห็นครับ ผู้คนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนี่เป็นโบสถ์ที่ทุกคนเขาจะมาสักการะกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
วัดร่องเสือเต้นนะครับ เกิดจากลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ได้มีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์มา ก็จึงได้นำวิชามารังสรรค์ให้เกิดประโยชน์ จนเป็นวัดร่องเสือเต้นที่สวยงามครับ
ตอนนี้เราอยู่วัดห้วยปลากั้งครับ ที่นี่เขามีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่แล้วก็โบสถ์สีขาวองค์ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้เป็นท่านเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เนาะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นโบสถ์สีขาวที่นี่มีกำแพงเมืองจีนทางฝั่งนู้น นี่ครับ อันนี้จะคล้ายๆกำแพงเมืองจีนแต่เขียนว่ากำแพงเมืองไทยครับก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันได ที่นี่มีรถรางสำหรับ ผู้สูงอายุเนาะที่เดินไม่ไหวทีนี้ เราก็เดินไม่ไหวเราก็เดินไม่ไหวแหละแต่ว่า <laughs> เราอยากได้ภาพสวยครับเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นบันไดกัน จะได้ภาพสวยๆ ไม่เหนื่อยเลย โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็ถ้าจะขึ้นไปดูวิวข้างบนก็ เสียค่าขึ้นลิฟต์20นะพี่เขาขายอยู่มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้
สวัสดีค่ะเชิญชมตามอัธยาศัยค่ะชั้น 26 อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
บอกว่าชมฟรีชั้น26นะครับ แต่ว่าต้องลงไป ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ谢谢下次再来参观。
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมกำแพงเมืองจีน เอ้ย กำแพงเมืองไทยครับ อันนี้เป็นทางเข้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กำแพงเมืองไทยครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แต่เราจะไม่เดินครับ เราเหนื่อย เดี๋ยวเรานั่งรถรางไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่วัดร่องขุนครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในวัดร่องขุนแล้วนะครับ ก็เข้ามาชมสถาปัตยกรรมที่ท่านอาจารย์ได้สร้างไว้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เราจะเห็นได้ว่าสถาปัตยกรรมโดยรวมแล้ววิจิตรสวยงามตระการตาเนาะ โดยรวมเป็นสีขาวสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
และวัดร่องขุนก็เป็นวัดสุดท้ายที่เราจะเลือกไปครับ ต่อไปจะเป็นการขึ้นภูชี้ฟ้าครับทุกคน ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวบนภูชี้ฟ้าอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามีทะเลหมอกตรงนี้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามเนาะ ไม่ใช่เวลาเช้าแต่อย่างใดแต่ว่าหมอกเยอะมากครับ เราสัมผัสได้ถึงหมอกที่ไหลผ่านตัวเราไปแล้วลมเย็นๆ ก็บรรยากาศดีมากครับ อยากให้ทุกคนมาอยู่แบบนี้บ้างครับ มาสูดอากาศ พักผ่อนจากการทำงานนะครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ ตอนนี้เราอยู่บนภูชี้ฟ้าแล้วครับ อยู่สนามฮอพระที่นั่ง ก็ลมแรงประมาณนี้ครับ ดูจากหัวได้ อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงครับ ก็ไม่ค่อนข้างเย็นก็เย็นพอสมควรครับ เดี๋ยวเราไป ดูข้างบนกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ทุกคน มันมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาหาเรา ทุกคนดูตรงนี้ครับเนี่ย เจ้าของไม่อยู่ครับทุกคนเราลากไปเลยแล้วกันครับ ไม่เอาไม่เอา โอ้ทุกคนลมแรงดูหัวดิ นี่จ้ะตอนนี้มีวัวน้อย4ตัวแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปรีสอร์ทดาวเหนือนะ
อ๋อ เนี่ยอาหารของเพื่อนตัวนี้
เคมีรู้ได้ไง
นี่ไง
อ๋อนู่นไง
โอ้
นี่ดาวเหนือรีสอร์ทเห็นแล้ว
ถ้าเกิดไม่ใส่วินขึ้นไม่ได้เนี่ยร้องฟรีเลยเนี่ย
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับที่พักของเราชื่อว่า แม่สาย
หลังจากการเดินทางมาทั้งวัน เราขอลาคุณผู้ชมไปด้วยสายหมอก และเสียงลมพัดเย็นๆครับพบกันในตอนเช้าวันพรุ่งนี้ ที่ภูชี้ฟ้าครับผม